สวัสดีครับอาจารย์ ผมเปิดร้านแล้วนะครับ ร้านตัดผมชายหญิงนะครับ เปิดอยู่ที่หัวหินครับ เขาเต่านะครับ ผมขอพาอาจารย์เข้าชม บรรยากาศในร้านนิดนึงนะครับเชิญครับ นี่ครับอาจารย์ภายในร้านก็จะมีเก้าอี้ barber สองที่นั่งนะครับสำหรับผมเองเจ้าของร้านครับที่นั่งหนึ่งแล้วก็ช่างประจำร้านอีกที่นั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้ซาลอนนะครับหนึ่งที่นั่งนะครับ นี่คือ มุมของซาลอนนะครับเอามาดูมุมของ สระผมนะครับนี่เป็น มุมของสระผมนะครับเตียงสระนะครับ แล้วก็จะพามาดูรูปอาจารย์ทั้งสามโรงเรียนเลยนะครับ ผมเอารูปของกิจกรรมทั้งสามโรงเรียนมาบรรจุในร้านด้วยนะครับ โรงเรียนแรกครับ อาจารย์แม่ครับ อาจารย์เควินโจครับ โรงเรียนที่สองที่เรียนมานะครับ โรงเรียนอาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอนนะครับ แล้วก็โรงเรียนที่สามที่มาหาประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับ โรงเรียนอาจารย์ป้อมครับ โอเคไหมครับ โอเคนะครับอาจารย์ บ๊ายบาย